สวัสดีครับ เบิ่งแข่งมอเตอร์ครอส
เจ้าวายไม่กล้าแซงลูกพ่อแก่ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาที่อยู่ไม่ได้ ก็เลยปล่อยให้ลูกพ่อแก่นำหน้าไว้ก่อน ส่วนนี้กู้ภัยมาแล้ว จากสว่าง เตรียมเก็บศพนะครับ เมื่อวานส่งศพที่ ส่งศพเมื่อวาน รุ่นนี้รอบสุดท้ายมาแล้วนะครับ รุ่นของเราก็ขึ้นแล้วก็พัก 20 นาที ใครที่มาทีหลังก็ซ้อมได้เลยนะครับ สจ.แบงค์อยากซ้อมก็ลงได้เลย สจ.
เดี๋ยวกี่รอบ เดี๋ยวกี่รอบ รอบสุดท้ายเนี่ย
ส่วนเจ้านี่เขาต้องรอบ อันดับที่ 3 มาแล้ว โอ๊ต ไม่ใช่ช่างในโอ๊ตนักแข่งเหมือนกัน เฮ้ย เหยียบแมงกันนะ รถผู้ใดวะเนี่ย ไม่อยากขี่ดีเลย
อ่ะ ยกขึ้น ยกขึ้น ธรรมดา เอายกขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ เข้ามาลำดับที่เท่าไหร่ ที่ 4 ที่ 5
อ้าว พัก 20 นาทีนะครับ ได้มีเรี่ยวแรงกินน้ำกินข้าว กินท่านะครับ แบงค์เบรกหายเหรอ เบรกหายแสดงว่าไม่ได้จ่ายค่างวดเขา ถ้าเบรกหายนะ เรื่องเนี่ยผันสลักหายไปรั่วรั่วไม่จ่าย สจ.แบงค์ครับ มาแล้ว ว่า ไอ้วุ่นวายไม่กล้าแซงลูกเถ้าแก่ ถ้าแซงเมื่อไหร่ไม่มีที่อยู่ มาลูกมา เราจะทำการพัก 20 นาทีนะครับ ใครที่มาทีหลังที่ยังไม่ได้ซ้อมยังไม่ได้ขี่เชิญ โตโยต้านะครับ โตโยต้ารถใครนะครับ นักแข่งนะครับ 7918 สีดำขอนแก่นนะครับ ท่านไปดูรถท่านหน่อยตอนนี้โดนทุบครับกระจกแตกด่วนด้วย ได้ยินข่าวว่ากระจกแตกนะครับโตโยต้านะครับ
สนามแข่งมอเตอร์คอร์สนะครับผม
เบอร์เท่าไหร่เนี่ยเบอร์ผมชวน
พัก 20 นาทีนะครับ
7918 ขอนแก่นนะครับ รู้สึกว่ากระจกแตกนะครับด่วนด่วน
เลข77ที่6หมายเลข69ที่7หมายเลข151นะครับ นี่คือผลการแข่งขันเราจะพักเบรกอยู่20 นาทีนะครับผ่อนคลายผ่อนคลาย
นะครับจากมอเตอร์คอร์สก็มาสู่บรรยากาศ หมอลำ โอ้พี่น้องป้องปายเพิ่นมาหลายตัวนี่พี่น้อง หลาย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  เริ่มทยอยกันมาหลายแล้ว อยู่ตามมุมตามเงา เข้าน้ำไป โอ้ยเข้าไปอยู่ในหันแล้วบ่ เออ แกว่าบังไป ซื้อนี่กินได้ไหม ฮะ
ได้ครับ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 10 บาทครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวก็ได้รูปเดี๋ยวได้ครับได้ครับเดี๋ยว นี่ครับ
ที่บันใส่ถุงเอาดีป่ะ ได้ไหมลูก <laughs> แดนเซอร์ เอาไหมเอาไหม
ครับได้ครับ
เอา เอามาก่อนเลย
6ครับ
เอาอันหนึ่งไป
8
เอาอีกเลยคนละอันเลยลูก
10ได้ครับ ได้ครับ
ไม่เอาให้น้องกันเลย
อ๋อ ครับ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 
ครัวคุณหนุ่ยกับกระบับไก่
ครับครับได้ครับได้ครับ
เอาอีกสองเป็น11 12
12ได้ครับได้
มาแถมสินี่
ได้ครับโอเค
แถมไปนี่
โอเค
โอ้ยพ่อค้าใจดีแถมพุ่นให้ทีมงานเพิ่นดอก
12จะให้ไป13ไป
เออไปเลย เดี๋ยวไป
ครับ
เหลือหลายป่ะ
ก็มีอยู่ครับมีอยู่
โอ้เหลือหลายเลยอ่านมาเต็มที่เห็นป่ะ
เอาเรื่อยๆครับ
โอ้ วันนี้ที่ขายหมดอยู่ดอกนั่นนี่กีฬาป่ะน่ะ
เรื่อยๆครับ10 บาท หมดแล้วหมดแล้วเป็นส้มสตรอเบอรี่ครับ ได้ครับ
โยโร
10 บาทด้วยครับ มีครับมีอยู่ครับคนทองมีอยู่
ครับผม
ทั้งหมด
นี่
220 บาทครับแถมให้แล้วนะครับให้ไป
เอาอีกเอาอีก เอาจกเอาเลยจกเอาเลยโอ้ยบอกภาษาไทย
เอาเลยครับจบเอาเลยครับเอาเลยครับ
จกเอาเลย บอกให้ป่านย่ายนั่นอย่าซุกฉันคือว่า
เอาเลยครับ ครับครับ
เอาคนซื้อมาท่านกินอยู่ ว่าได้อย่างนั้น
เผือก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 ครับ ครับ
นี่มะพร้าวเดี๋ยว
โอเคครับ
เห็นจากกันแล้ว
14ครับผมได้เอารถอย่างครับ
14
ได้ครับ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 
ว่าคุณหนุ่ยครับ
ครับ มี
เตรียมโฮมเตรียมพัดลมมาแล้วพี่น้อง บังแดดบังฝน
คอข้างหลังก็อย่างมัน คร
ยังมันเลัย
บขอบคุณครับโอเคครับมันมาครับ
โอ้ย่างเว้นกันก่อนน่ากิน
10 บาทครับ มีถั่วดำทุเรียนลอดช่องบักพร้าวเผือกส้มสตรอเบอรี่ นี่ครับ ได้ครับได้ครับเอาเป็นทั้งหมด50 บาทเนาะ ได้ครับ
ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะพี่น้องสวัสดีครับ